สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้ง 5 ประเภทกันนะคะ การจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลัง แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ ปลา สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์กลุ่มปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม หายใจด้วยเหงือก บางชนิดมีเกล็ดปกคลุมร่างกาย แต่บางชนิดไม่มีเกล็ด มีครีบสำหรับว่ายน้ำและทรงตัว มีก้างเป็นกระดูกสันหลังต่อกันเป็นข้อๆ ภายในร่างกายมีถุงลมอยู่ในตัว สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เป็นสัตว์เลือดเย็น วางไข่ในน้ำ ตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำและหายใจด้วยเหงือกและผิวหนัง เมื่อโตเต็มวัยขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกและหายใจด้วยปอด มีผิวหนังที่เปียกชื้นไม่มีเกล็ด ได้แก่ กบ เขียด อึ่งอ่าง คางคก สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็น มีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม เหมือนกับปลา และสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก ได้แก่ จระเข้ เต่า งู กิ้งก่า จิ้งจก เป็นต้น อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ สัตว์ปีก เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีอุณหภูมิของร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน โดยขาหน้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นปีกเพื่อช่วยในการบิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ผิวหนังเรียบ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงสุด ที่เรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เพราะเพศเมียมีต่อมน้ำนมเพื่อผลิตน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน